สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังทนายอุทัยปลาทองพูดถึงทนายโชคนะคะโดยเป็นการพูดถึง ทั้งชื่นชมทั้งเชียร์ออกนอกหน้าแต่เดี๋ยวดิฉันจะชี้ให้เห็นว่า พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ซึ่ง ท <laughs> นายนงเนี่ยถึงกับให้ฉายาทนายโชคว่าเป็นหัวหมูทะลวงฟันเลยนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลายปัจจัยเลยที่ มันยังไงมันสะสมอยู่นี่ เราเองหรือกลุ่มเรา ก็ไม่สามารถสะสางได้นะอาจจะมีหลายคือทุกคนมีข้ออ้างหรือมีจุดที่ไม่อยากทำก็เยอะนะ มันก็เหมือนกันกับคนที่อยากทำ เดี๋ยว ดู เช่นดีกว่านะ <laughs> เช่น สมมุติว่าลุง มีคนเยอะแยะเลยนะที่ถล่มลุงที่ดูถูกเหยียดหยามด่าทอด่าว่า ลุงป้าเยอะเยอะมากที่เก็บเอาไว้ก็ได้ปรึกษากันหลายครั้งนะในเรื่องการทำคดีเนี่ยรวมทั้งกลุ่ม ธรรมรังสีก็คือพวกพี่ปานพวก ที่ไปกินข้าวปิ้งปลากินด้วยกันกับ ทนายสงกานะก็คือประมาณว่าทุกคนนี่ก็เอามาศึกษาอยู่ว่าลู่ทางในการทำนี่ทำได้ไหมทำได้มันทำได้นะแต่เราต้องคิดถึงหลายอย่างหนึ่งค่าใช้จ่าย เวลาเนี่ยมันตั้งเยอะแยะแต่ประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือประเด็นที่ว่าตัวความเขาโอเคไหมตัวนี้เนี่ยที่มาพูดถึงตัวนี้ก็จะพูดถึงทนายโชคนี่แหละแม้ทนายโชคจะมาตรงนี้นะมาตรงนี้แล้วมามี FC พอตเรายอมรับไม่น้อยนะกับซึ่งผมได้เรียนไปแล้วว่าทนายโชคนี่ผ่านกฎได้อย่างรวดเร็วมากใช้เวลาแค่ไม่ถึง1อาทิตย์นะ แล้วก็ได้รับกำลังแรงใจอย่างมากมายคลิปมีคนดูหลักหมื่นอย่างรวดเร็วแล้วก็ผู้ติดตามก็พุ่งผมคิดว่าในอาทิตย์นี้พุ่งถึงหมื่นแน่นอนนะหลังจากจัดใครบางคน
ค่ะ ทีมทนายปลากระป๋องตอนนี้กำลังเรียกทนายโชคว่าหัวหมื่นทะลวงฟัน นั่นก็คือว่าแล้วก็มีการพูดกันอื้ออึงว่าทนายโชคเนี่ยเหมือนกับเป็นดาว อะไรที่มาแล้วรวดเร็วมากมียอดวิวขึ้นถึงหมื่นและมี เดี๋ยวอาทิตย์นี้ พวก Subscribe จะได้ถึงหมื่นแน่นอนเป็นอะไรที่ไวผ่านกฎไวอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือเป็นการชื่นชมว่าคนนี้ไบรท์มากเลยและจะเป็นดาวฟาดฟันดวงใหม่ใน YouTube นะคะ จุดหนึ่งที่ดิฉันจะชี้ให้เห็นก็คือ การที่ทั้งนง ทั้งนบทั้งอุทัย ดึงโชคเข้ามาเนี่ยนะคะ นั่นเป็นการหาคนที่จะมาทำการปิดปาก ในการวิพากษ์วิจารณ์ ต้องบอกว่าในการทำ YouTube ในการวิพากษ์วิจารณ์มันไม่มากก็น้อยที่มันจะมีบางคำหลุดไปแล้วอาจจะไปเข้าข้อกฎหมายหรืออะไรยังไงโดยเฉพาะการพูดถึงคดีอย่างแซ่บๆเข้มข้น มันจะทำให้ต่อไปนี้เราเวลาจะพูดถึงคดีจะต้อง ระมัดระวังยิ่งขึ้น ในลักษณะการใช้คำนะคะทีนี้ ความได้เปรียบเสียเปรียบมันอยู่ตรงนี้ว่าคือฝั่งเราเนี่ยไม่มีใครคิดว่าจะไปไอ้ดาดานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่มีใครคิดว่าจะไปจับเอาตรงนั้นมาเป็นประเด็นจะเอาไปนั่งฟ้องจะบี้ตะบันฟ้องกัน มันยังไงล่ะเหมือนถ้าเราจำกันได้มันจะมีแต่ก่อนเนี่ยจะมี เราเหมือนกับพวกที่หากินกับการฟ้องคนนู้นฟ้องคนนี้ตอนนี้เราก็เห็นกันอยู่ว่ามียูทูบเบอร์บางชุดบางกลุ่มฟ้องกันไปฟ้องกันมาฟ้องกันไปฟ้องกันมาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้กลุ่มทนายปลาทองเนี่ยก็กำลังทำแบบนี้คือต่อไปนี้ถ้าเกิดใครไปหลุดไปอะไรยังไงก็จะมีทนายโชคนี่แหละเป็นคน ฟ้อง ตั้งฟ้อง ไม่ว่าจะเป็นคำไอ้ประเภทคำหยาบคำคายบางทีแจกของลับกันบ้างนิดๆหน่อยๆหรืออะไรอย่างเงี้ย จะโดนหมดเพราะว่ามันจะไปเข้า ข้อ 393 ซึ่งเป็นคำด่านะคะคำด่าเนี่ยมันจะเป็นการดูหมิ่น มันจะมีดูหมิ่นซึ่งหน้าหรือดูหมิ่นผ่านการโฆษณาก็จะได้ทั้งสองอย่าง โทษจะเบากว่าหมิ่นประมาทก็จริงแต่ก็มีโทษอยู่ ก็มันเลยจะทำให้ดูเหมือนฝั่งเราจะต้องระมัดระวังในการพูดมากขึ้นมากขึ้น แต่ฝั่งเขาจะไม่มีการระมัดระวังอะไรเลยก็ยังจะ ใช้ความหยาบคายอะไรได้เหมือนเดิมนี่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเสมอภาคเท่าไหร่นักและที่ฉันมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยแฟร์ในการที่เราต่อสู้กันมานานเรา ทะเลาะเบาะแว้งโต้กันไปโต้กันมากันมานานอยู่ไม่อยู่พวกคุณก็คิดจะปิดปากพวกเราด้วยการไปเอาหัวหมูทะลวงฟันมาแล้วก็คือจ้องฟ้องเอาหมายจ้องเราจะฟ้องตรงนั้นเอาหมายจ้องเราจะฟ้องตรงนี้ คือเป็นการออกมาขู่กันอย่างชัดเจนแต่ไม่เป็นไรค่ะ ขู่แบบนี้ดีเหมือนกัน ดิฉันจะไม่เลี่ยงคำอะไรทั้งนั้นแต่ดิฉันจะสอนวิธีว่า จะพูดสามารถพูดได้อย่างไรโดยที่คุณเอาอะไรพวกเราก็ไม่ได้เหมือนกัน ดิฉันมองตรงนี้นะคะว่าส่วนหนึ่งคือดิฉันมองว่าเอ๊ะ มันเป็นการมันไม่เชิงว่าเป็นการฟ้องกลั่นแกล้งนะคะไม่ได้กลั่นแกล้งเพราะว่ามัน มันมีคำหยาบออกมาจริงๆแต่ลักษณะการ ไล่บี้ฟ้องเอาทุกดอกแบบนี้ แล้วก็มีการข่มขู่พูดถึงเรียกเงินสินหมุงสินไหมดูเหมือนมันจะเป็นการ เข้ามาทำมาหากินกับคดีแตกย่อย ยุบยิบของคดีหลัก หาเงินว่างั้นเถอะมันมีอาการคล้ายๆอย่างนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่พูดว่า อย่างอุทัยเนี่ยพูดถึงว่ามันต้องมีค่าใช้จ่ายคนที่จะไม่ฟ้องบางครั้งมันจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรอย่างนี้ถ้ามีคนมาทำให้ราคาไม่แพงเท่าไหร่มันเป็นการกึ่งโฆษณาว่าเนี่ยถ้าสนใจมาทำคนนี้สิราคาไม่แพงนะอย่างนู้นอย่างนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการพูดกันถึงว่ามี FC พร้อมสนับสนุน ลงขันกัน จะฟ้องคนนี้อุ้ยเกลียดคนนี้มากเกลียดปากนะแต่มาก มีอะไรฟ้องได้ไหมขาดทุนทรัพย์เหรอเดี๋ยวลงขันกันฟ้อง ช่วยค่าใช้จ่ายช่วยค่าน้ำมันรถมันก็จะคล้ายๆกับว่าที่ FC ช่วยค่าน้ำมันรถพวกคุณเพื่อที่จะให้คุณเข้าไป นั่งในศาลไปคุยกับทนายธรรมสังกสีแล้วจะได้รับรู้ว่า ตกลงคดีมีข้อมูลอะไรพวกคุณจะได้เอามาพูดแล้วทำให้ FC ที่อยากรู้ว่าในศาลเขาคุยอะไรกัน ได้รับรู้ไปด้วยโดยการจ่ายเงินทุนอุดหนุนให้พวกคุณไปหาข่าวมาให้ ในสมัยก่อนเนี่ยมี FC หลายๆคน เขาอยากได้รู้ความเป็นไปความเป็นมาของชัยพลมีการจ่ายเงินให้ยูทูบเบอร์ที่อยู่ใกล้ชิด ไม่ได้คิดไม่เขาไม่ได้เอาไปทำร้ายแต่ว่ามันมีการขายข่าวจริงแม้ว่าข่าวนั้นจะไม่ได้ทำร้ายที่ไหนแต่ฉันจะชี้บอกว่ามันมีการทำมาหากินกับการ ขายข่าวแบบนี้โดยที่ FC เป็นคนใจอยากได้ข่าว เนี่ยเอานี้เล่าให้ฟังซิวันนี้ลุงทำอะไรลุงนี่อะไรแบบนี้มันมีเรื่องแบบนี้จริงๆ กับคดีนี้กับขบวนการที่อยู่ รอบข้างไข่ข้างแคมอันนี้เนี่ยนะคะ มันเลยยิ่งโดยเฉพาะ อุทัยเนี่ยมาพูด เหมือนบรรยายสรรพคุณว่าโอ้โหคนนี้เยี่ยมมากเลยคนนี้มือฝีมือถึงคนนี้ไวคนนี้อย่างนู้นอย่างนี้นะ มันยิ่งเหมือนกับเป็นการโฆษณาว่าถ้าใครมีปัญหาอะไรยังไงใครจะได้งานใครมาทางนี้สิเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวโชคจัดให้ราคาย่อมเยามันทำให้มองแบบนั้นได้จริงๆค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่โดยสรุปก็คือแล้วแต่คนที่จะอยากให้ทำนะแต่สิ่งที่เราพูดวันนี้ก็คือทนายโชคมานี่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับผมสำหรับกลุ่มผมเป็นอย่างมากเพราะว่าเขาจะมาช่วยงานในจุดนี้ส่วนการใช้บริการจะมีใครหรือไม่นี่ก็แล้วแต่นะหนึ่งทนายก็คดีเยอะอยู่ผมเองก็ใช้เขาก็เหมือนขอร้องเขาว่าทำหน่อยแม้เราจะมีค่าจ้างบ้างแต่ก็ต้องขอร้องเพราะว่า อย่างคือที่คุณนาทีบอกนะ มันอาจจะไม่เหมือนทนายทั่วไปที่ทำคดีแล้วแพงนะแล้วก็บางคนก็ไม่คิดจะทำซึ่งเราก็เห็นอยู่บางคนที่ปล่อยลูกน้องทิ้งแล้วนะ <laughs> ถ้าเราดูวันนี้นี่แหละพอเราได้หัวหมูทะลวงพันฟันมานี่สถานการณ์เราพลิกกลับมามากนะอันไม่ได้โดยรวมหรอกพลิกที่ผมนี่แหละนะว่าผมไม่สบายใจขึ้นมากเลยนะที่น้องเขาจะได้มาจัดการส่วนตัวความที่จะให้เขาทำให้นี่ แต่ก่อนนี้เรามีความรู้สึก ยังไงล่ะ ยุ่งเหยิงสงสารเหมือนอะไรเหมือนเชฟยันอย่างนี้แกก็ต้องเดินทางมานอนที่บ้านทนายนงนั่นนี่แต่ถ้าระบบของทนายโชคอาจจะไวกว่านี้เช่นเจอกันที่ศาลเลยนะหรือว่าก่อนศาล1 วันไปนอนที่รีสอร์ทแล้วก็ไอ้นี่กันเลยนะนี่แต่ถามว่าเป็นไงมันไม่ใช่หน้าที่ที่เราต้องไป save คนอื่นนะทุกคนต้อง save ตัวเองนะไม่ใช่ว่าเราต้องมีหน้าที่ว่าโอ้ยอย่าไปทำตรงนี้เดี๋ยวเขาเลียนแบบมาฟ้องผมไม่มีนะเพราะฉะนั้นคุณรับเองเราก็ฟ้องคุณก็ฟ้องเขาได้เขาก็ จัดการคุณเหมือนกันแล้วข้อต่อสู้ก็มีคล้ายกันคือต่างคนต่างด่าครับนี่ก็ไปสู้กันในศาลเพียงแต่ว่าไปศาล <coughs> ก็เหมือนสุภาษิตว่านะขึ้นโรงขึ้นศาลกินขี้หมาดีกว่าเขาบอกนะ นั่นมันคนทั่วไปนะสำหรับทนายก็ไม่มีคนขึ้นโรงขึ้นศาลเขาจะมีคดีว่าเหรอเขาก็ไม่มีอะไรจะกินนะขี้หมาก็ไม่มีอะไรกินละเพราะฉะนั้นไม่ใช่เขาปั่นเขาก็จะรับจ้างอยู่ทั่วไปนั่นแหละเอาคิดอย่างนี้สมมุติว่าเข้ามาในกลุ่ม FC พอตเหมือนเมื่อวานนี้เขาก็ส่ง ผมยังต้องขอโทษเลยนะยังไม่ให้ทนายโชคทำโนติสให้อยู่นะก็คือคนที่อยู่ต่างประเทศก็บอกว่าทำโนติสให้หน่อยก็ไม่ยากครับถ่ายมาเขาขยายเขาก็ทำโนติสให้ได้เลยนะเพื่อเตรียมตัวฟ้องเนี่ยมันบริการกันได้อย่างไวนะเดี๋ยวนี้เนี่ยการอยู่ในกลุ่มที่มีพละกำลังพรั่กพร้อมมันก็จะดีเพราะว่าเราเลือกไม่ได้หรอกที่เราจะ ถูกกฎหมายกระทำหรือไม่ถูกกฎหมายกระทำแต่ FC นี่เลือกได้นะครับอย่าไปด่าใคร
ค่ะท่อนนี้เห็นได้ชัดเจนว่าเป็นการโฆษณา ราคาย่อมเยาความเป็นกันเองรวดเร็วเหมือนกับโฆษณาสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะเป็นการโฆษณาว่าการใช้บริการทนายโชคเนี่ยจะทำให้คุณมั่นใจ ในคดีคุณต้องการอะไรยังไงทนายโชคจัดให้ได้ มันเข้าข่ายโฆษณาแบบหนึ่งนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะแต่มันทำให้เราเห็นว่าการดึงทนายโชคเข้ามาเนี่ยไม่เพียงแต่เฉพาะจะเปิดอาชีพให้ใหม่ ในการเป็นยูทูบเบอร์เพราะตอนนี้นะคะทนายโชคออก2คลิป ไม่พูดถึงคดีหลักอีกเลยแต่พูดถึงออกมาเน้นณแต่โดยเฉพาะมันทำให้ FC ชอบเพราะว่าหาคนปราบณแต่มานานแล้วออกมาพูดถึง การพูดของณแต่การอย่างนู้นอย่างนี้ของณแต่เนี่ยนะคะได้ยอดวิวไปเกือบ 20,000 ตอนนี้น่าจะถึง 20,000 แล้วที่ฉันเห็นล่าสุดก็คือ 19,000 ตอนนี้น่าจะถึง 20,000 ถือว่าไวสำหรับคนที่เพิ่งมาพูดแล้วถือว่าไวสำหรับวิธีการพูดที่ดิฉันมองว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นักพูดที่น่าสนใจเลยแต่เป็นเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดคือ มีคนเกลียดณแต่เยอะตอนนี้ทนายโชคจับจุดได้แล้วว่าพูดถึงณแต่ ได้ยอดวิวดีกว่าแล้วจะได้เงินเยอะกว่าต่อไปนี้เราจะเห็นว่าทนายโชคทุกวันคงจะต้องออกคลิปเพื่อที่จะณแต่พูดคลิปไหนเขาก็จะเอามาพูดคลิปนั้นมาพูดถึงนะคะแล้วก็จะมี FC ของพต.เนี่ยสนใจมากเข้าไปฟังเพราะเหมือนกับว่าเพิ่งเป็นครั้งแรกที่มีใครมาปราบณแต่ได้โดยเฉพาะ อุทัยเน้นชัดเจนนะคะว่า หลังจากที่มีการจัดการใครบางคนแล้วจะทำให้ยอดวิวสูงขึ้น นั่นก็คือการฟ้องครั้งนี้ เป็นการฟ้องเพื่อโปรโมตตัวเอง เหมือนกับเป็นครั้งแรกที่มีคนกล้าฟ้องนะแต่จะฟ้องได้ไหมเราต้องดูกันค่ะเราต้องดูกัน คือ หมิ่นประมาทเนี่ยไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่คำหยาบจริงอยู่ในคลิปนั้นนะมีคำหยาบมีคำอะไรอย่างเงี้ยเยอะหน่อยแต่ก็ต้องไปดูว่า ใครเป็น ตัวความ คือถ้าฟ้องนะแต่ใครเป็นคนฟ้องทนายโชคเองหรือ เป็นทนายอุทัย ให้ทนายคือทนายอุทัยเป็นโจทก์แต่ฟ้องโดยผ่านให้ทนายโชคเป็นคนจัดการหรือทนายโชคฟ้องสำหรับตัวเองให้ตัวเองเป็นโจทก์ก็ต้องไปดูแล้วก็จะดูว่าจะเข้า หรือไม่เข้าอย่าลืมว่าทนายนงเคยพูดว่าเขาเคยฟ้องอย่างเงี้ยแล้วศาลมองว่าเป็นแค่คำหยาบก็คือก็ไม่ คือฟ้องไม่ผ่านเป็นแค่การใช้คำหยาบด่ากันคำหยาบมันจะมีเฉพาะ บางคำที่จะผิดนะคะ บางคำที่จะ ถูกมองว่า เป็นการด้อยค่าของอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องไปรอดูกันค่ะ ตอนนี้เห็นว่าไปยื่นฟ้องแล้วก็รอดูว่าแต่ ดิฉันรู้อยู่แล้วล่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้ไป เปิดคลิปดูของณแต่ว่าณแต่ไปพูดอะไรหรือถึงไปเข้าข้อของเขาก็เท่าที่ดูแล้วก็เลยบอกไปว่ายังไงซะคงฟ้องหมิ่นประมาทไม่ได้เพราะดูแล้วมันไม่มีการหมิ่นประมาทแต่มันจะมีเรื่องคำหยาบและคำหยาบมันจะเป็น393นั่นก็คือเป็นการดูหมิ่นโดยการโฆษณานะคะอันนี้ดูหมิ่นโดยการโฆษณาดูเหมือนว่าจะจำ6ปรับไม่เกิน 10,000 หรือทั้งปรับทั้งจำก็จะต้องแล้วแต่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ต้องรอดูว่าถ้า คำฟ้องมาแล้วหมายศาลมาแล้วจะทำอะไรยังไงต่อไป ก็ต้องดูกันค่ะณแต่ ขึ้นไลฟ์แล้วมีการใช้คำหยาบก็ต้องรับผลตรงนั้นไปก็ต้องไปสู้ไปแล้วแต่ว่าจะดูว่าจะสู้หรือจะรับหรือจะอะไรยังไงต้องดูว่าณแต่คงต้องดูกับทนายว่ายังไหนจะดีที่สุดนะคะสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ย มีความรู้สึกว่า เป็นความจิตใจคับแคบของทางทีมทนายปากระป๋องนิดหนึ่งทางฝั่งข้างไข่ข้างแคมนิดหนึ่งตรงที่ว่าพวกคุณกลด่าพวกเราแต่ละคำเนี่ย โคตรหยาบเลยค่ะ ดิฉันโดนมาเยอะดิฉันรู้ แต่เราก็ไม่เคยคิด ว่าจะไปเอาอะไรมากมายไม่ใช่ว่าไม่คิดจะเอาเพราะว่าโอ๊ยมันยุ่งยากไม่หรอกค่ะเรามีความรู้สึกดิฉันว่าฝั่งเรามีความ แฟร์มีความเป็นลูกผู้ชายมากกว่าในลักษณะที่ว่าโอ้ก็ด่ากันไปด่ากันมาช่างมันเถอะเนาะเลยมาบ้างคำสองคำไม่เป็นไร ฝั่งเราจะมองอย่างนี้นะคะไม่ใช่อย่างทนายอุทัยเวลาตัวเองกดเรียกเขาไอ้แป้งไอ้อย่างนู้นจิกเรียกเขานะคะ จิกได้ด้วยน้ำเสียงที่มันฟังแล้วเราก็รู้ว่าเหยียด แต่มันอาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่พอตัวเองโดนเหยียดบ้างรับไม่ได้ดิฉันว่าความมีน้ำใจความใจกว้างความเป็นลูกผู้ชายระหว่างสองฝั่งเห็นชัดต่างกันเยอะค่ะ เขาที่ไม่ทำมาแต่ก่อนหน้านี้เพราะว่าขี้เกียจไม่มีเวลาไม่อยากไปทำแล้วแต่ถ้ามีคนมาทำให้ราคาถูกๆขอให้ช่วยทำฟรีก็เอาวะ อะไรแบบนี้ค่ะเลยดิฉันมองว่าฝั่งเราถ้าไม่ทำ ทั้งที่ทำได้นะคะ อย่างไอ้ขาหมูอย่างเงี้ย ทั้งที่ทำได้แต่เราไม่ทำเพราะมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเด็กสองคนทะเลาะกันไปทะเลาะกันมามันก็มีก้ำเกินกันบ้าง เราแฟร์กว่าเยอะค่ะ ฝั่งคุณดิฉันมองว่าไม่แฟร์เลยและเป็นคนที่มีจิตใจคับแคบแต่คุณทำตามสิทธิ์ก็สู้กันสู้กันไม่เป็นไรค่ะ แต่ระวังนะคะ คนบางคนไม่ได้ใช้คำหยาบเลย แต่หมิ่นประมาทเขาด้วยน้ำเสียงนิ่มๆคุณแป้งคุณลิปสติก แต่คุณกำลังใส่ร้ายใส่ความเขาว่าเขาเอาความจริงในสำนวนออกมาพูดในขณะที่จริงๆแล้วตัวเองเอามาพูดมากกว่าเข้าไปยุ่งเหยิงกับการพิจารณาคดีมากกว่าถึงขนาดที่ชี้ที่บอกเดี๋ยวฉันจะพูดตรงนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวจะเอาคลิปของทนายโชคเองเนี่ยมาให้ฟังกันถ้าจะฟ้องลิขสิทธิ์ดิฉันก็ตามสะดวกนะคะ ไม่เป็นไรแต่ดิฉันต้องการให้ คือมันเป็นความรู้ส่วนหนึ่งเหมือนกันว่าคำพูดประโยคไหน การตีความทางกฎหมายหรือดิฉันตีความว่าอย่างไรเนี่ยดิฉันต้องเอาต้นฉบับมาให้ คนที่ดูคลิปได้ฟังว่าดิฉันไม่ได้นั่งเทียนไม่ได้ยกเมฆมาเขาพูดอย่างนั้นจริงๆแล้วดิฉันตีความอย่างนี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ของทนายอุทัยเนี่ยดิฉันอยากจะบอกว่า ดิฉันมองว่ามันเป็นการ ทำมาหากิน เพราะมีการเน้นแต่เรื่องเงินเรื่องยอดวิวตามปกติของทนายอุทัยทนายอุทัยจะตีค่าคนด้วยยอดวิวยอดซับ เพราะฉะนั้นการนำทนายโชคเข้ามาเสริมทีม คือการหาประโยชน์จากคดีเล็กคดีน้อยคดีงอกที่มาจากคดีหลัก ประโยชน์ที่ได้คือการฟ้องแล้วได้เงินนั่นก็คือว่า เข้ามามุ่งมั่นหาเงิน แถม ได้ทั้งได้คดีไปทำแล้วก็ได้ เงินจาก YouTube ด้วย ดังนั้นก็คือ เป็นเรื่องของอันนี้ค่ะไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีไม่ใช่เรื่องของอะไรเลยแต่เป็นเรื่องของอันนี้ล้วนๆ ดิฉันขอมอบเพลงนี้ให้นักกฎหมาย ที่เข้ามาทำมาหากินกับคดีงอกในคดีนี้ค่ะ ค่ำคืนเขายืนเดียวดายกอดประมวลแนบกายสุขใจในลมหนาว ท้องฟ้าไม่มีดวงดาวมีแต่เงียบเหงาทุกราตรีกาล เป็นทอทนายอดทนหากินกับผู้คนที่ต้องคดีร้าย กี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อเงิน กี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อเงิน